วันนี้นะคะเชฟครูอ้อ อัดคลิปค่ะวันนี้จะมาทำ กุ้งผัดพริกสดนะคะอืมกุ้งกุลา ขนาดยี่สิบตัวกิโลจุกๆวันนี้มาดูขั้นตอนกันด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็มา ตัดหัวกุ้งก่อนนะคะ ตัดแบบนี้เลยตัดแบบนี้ แล้วรู้ไหมว่าข้างในเนี้ยมันจะมีเส้นอะไรก็ไม่รู้ของกุ้งเนาะ ก็จะเอาออกก่อน วิ ออกไม่ได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้อันเนี้ย เนี่ยมันทำให้เหม็นสาบเลยเอาออกทุกครั้งเลยค่ะก็ทำออกทุกครั้ง แล้วก็ เอาตรงนี้ออก อี ออก ก็เหลือแต่ตรงหัวแล้วก็ตัดออกใส่ถ้วยเอาไว้อย่างนี้นะคะ เอาไว้ผัดเป็นมันกุ้งแล้วเราก็ตัด ตัดหลังเลยค่ะกรรไกรตัด ตัดถึงหางนะแล้วก็ตัดปลายหางทิ้งอย่างนี้ สงสารกุ้งจังเลยอ่ะ แกะออกนะ เอาออกมาแล้วนะคะ ดูซิข้างหลังมีอะไรไหม ไม่มี อ้วก็จะผ่าตรงนี้ด้วย ผ่าตรงท้องตรงนี้มันจะมีเส้นอยู่ เห็นปะ ถ้ามันเป็นกุ้งเลี้ยงอ่ะเส้นมันก็จะดำๆอ่ะที่ท้องดำคั่วเข้าออก อันนี้มันเป็นกุ้งทะเลเนาะเนี่ยพอตัดแล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะได้แบบนี้แล้วก็จะมีหัวแยกมาแบบนี้ อ่ะก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งหมดกุ้งที่เราซื้อมาครูอ้อก็จะเลือกกุ้งตัวใหญ่ๆเพราะครูอ้อขี้เกียจปอกกุ้ง ก็เลยยอมซื้อตัวใหญ่นะคะออกแบบนี้ทุกครั้งนะคะ ก็เอาหัวออก ตรงคางนี่ออกไม่ได้ใช้ค่ะ แล้วก็ตัดตรงหัวตัดตรงหัวออกอย่างนี้ นะแล้วก็เอากรรไกรตัดหลังตรงนี้ค่ะมันก็ง่าย ตัดแล้วมันไม่ต้องใช้มีดผ่า เปลือกออกปุ๊บ มันหลุดไปหมด แล้วก็แกะ ส่วนที่มันเป็นเส้นดำๆข้างหลังของกุ้งออก วิธีการเอาเส้นที่หลังกุ้งออกมันก็วิธีใครวิธีมันเนาะหลายๆหลายๆท่านที่ก็ลง YouTube เขาก็จะมีวิธีของเขาก็ก็ทำแบบเนี้ย นะแล้วก็ผ่าตรงท้องตรงนี้ เอาไส้ตรงนี้ออกด้วย ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องล้างกุ้งให้สะอาดนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมดอ่างเนี่ย เวลาไปซื้อกุ้งนะคะ เราอยู่กรุงเทพเนาะเราอย่าไปหวังว่าเราจะได้กุ้งแบบสดจากมหาสมุทรเลยมันจะไปไม่ได้ แต่เวลาเลือกซื้อกุ้งก็จะเลือกซื้อกุ้งที่ที่คอมันยังแข็งแบบนี้ค่ะที่มันยังแข็งมันไม่อ่อนมันไม่มันไม่หักนะกุ้งอ่ะเวลาซื้อต้องเลือกกุ้งเองนะเนี่ยเอาที่มันเป็นคอแบบเนี้ย ที่มันเป็นตัวแล้วคอมันแบบตรงไปกับหลังแบบเนี้ยจับแบบเนี้ยไม่ใช่เลือกไปแล้วคอหลุดออกมาแบบนี้อันนั้นคือกุ้งไม่สดแล้วนะเราก็ต้องเลือกพยายามเลือกที่มันสดที่สุดเท่าที่เราชาวกรุงเทพจะได้นะอย่าไป ซื้อกุ้งกองกองบางทีเขาเอากุ้งเก่าๆมามันก็รสชาติมันก็ไม่อร่อยเหมือนกุ้งสดๆเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อกุ้งนะคะก็ต้องเลือกนิดนึง นะแล้วก็ล้างทำความสะอาด ให้มันน่ากินเนาะเพราะเรากินเองเนาะต่อให้เราทำให้ใครกินมันก็ต้องสะอาด นะคะเพราะความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญของการทำอาหารนะ แกะเสร็จแล้ว โดนกุ้งทิ่มไปหนึ่งแผล นิ้วโป้ง เรียบร้อยตรงเวรกูอ้อต้องมีการเสียเลือดทุกครั้ง กุ้งมันตายไปแล้วยังจะให้มันทิ่มอันนี้เราก็เอาที่มันเป็นส่วนหัวที่ตัดออกนะเก็บไว้นะแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดตัวเนี่ยเห็นไหม ตัวใหญ่น่ากินไหม แต่ว่าเวลาทำอ่ะก็ไม่ได้ทำตัวใหญ่ชิ้นใหญ่อย่างนี้นะเดี๋ยวก็จะตัดพอตัวใหญ่ก็ตัดเป็นสามชิ้น นะคะมันก็จะพอดีคำก็จะอร่อยทานกับข้าวหนึ่งคำหนึ่งคำอร่อยเลยถ้าเราทำทั้งตัวมันดูสวยแต่เวลาจะกินมันก็ต้องมาตัดมาอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่บางคนเขาไม่ตัดเขาก็กินทั้งตัวก็เปลืองตายเลยมันมีอยู่แค่ยี่สิบตัวเท่านั้นเองกุ้ง กับสมาชิกทั้งหมดตั้งห้าหกคนในบ้านนะเราทำไงก็ต้องแบ่ง ไม่ปั่นก็บุญและ ล้างให้สะอาดนะคะล้างให้สะอาด ใน YouTube นะเขาบอกว่าเวลาเราล้างทำความสะอาดกุ้งอ่ะ เขาให้เอาเกลือนะคะเดี๋ยวก็จะเอาเกลือลงมาล้าง กุ้งให้มันหมดเมือกเพราะบางทีกุ้งมันก็ยังมีเมือกมีคาวเนาะเราก็ใช้เกลือนะคะเกลือมาเคล้าแล้วก็ล้าง อ่ะ ใส่ไว้เถอะเกลือ เดี๋ยวเราจะหั่นกุ้งออกเป็นสามชิ้นนะคะเดี๋ยวเราค่อยหั่นนะ ตอนนี้หั่นเสร็จแล้วค่ะนี่เป็นชิ้นนี้ไอ้ตรงข้องหาง นะ น่ากินออก นี่ใหญ่เบ้อหนึ่งคำมะ เดี๋ยวครูอ้อก็จะแช่ให้มันเป็นกุ้งเด้งกุ้งกรอบนะคะ ทีนี้ไอ้วิธีการทำกุ้งเด้งกุ้งกรอบเนี่ย มันก็จะมี คนเขาทำอยู่ใน YouTube เยอะมากหลายวิธีมากนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูของครูอ้อนะอ่ะตอนนี้กุ้งนะคะเห็นหน้าเห็นหน้าเลย ก็ใช้เบกกิ้งโซดาค่ะ เบกกิ้งโซดานะที่เขาใช้ทำเค้กนั่นแหละเบกกิ้งโซดาแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนกับข้าวเลยเนี่ยช้อนที่เรากินข้าวเลยเนี่ย ตักมาเลยหนึ่งช้อน นะคะ หนึ่งช้อนเนี่ยหนึ่งช้อนอยู่ในกล้อง แล้วก็ใส่ไปในกุ้ง นะคะใส่ไปในกุ้งหนึ่งช้อนโรยไป อ่ะเอากล้องมาใกล้ๆแล้วเราก็เห็นไหม แล้วก็ขยำมา ก็ขยำ ตอนนี้มือเหม็นไปหมดละเหม็นคาวกุ้ง จากนั้นเราก็ ทิ้งเอาไว้เฉยๆอย่างเงี้ยค่ะประมาณสิบห้านาที และในช่วงสิบห้านาทีที่เรารอกุ้งที่เราแช่เบกกิ้งโซดาเราจะทำอะไร งานยังไม่หมดนะคะพริกค่ะพริกยังไม่ได้แกะเพราะซื้อพริกขี้หนูมาสิบบาท ใช้หมดเลยนะคะสิบบาทนะไม่ต้องไปเสียดาย ไม่เผ็ดไม่อร่อยนะคะ แล้วก็ กระเทียม ซื้อมาครึ่งกิโลกระเทียมกลีบใหญ่นะกระเทียมของจีนนะคะนะ ทำไมต้องใช้กระเทียมกลีบใหญ่ใช้กลีบเล็กได้ไหมใช้ไปเถอะจะกลีบเล็กกลีบใหญ่ที่ก็ใช้กลีบใหญ่เพราะข้อขี้เกียจแกะแค่นั้นเองค่ะ ตอนนี้ พริกกับกระเทียมได้แล้วนะคะเดี๋ยวก็จะ ปั่นพริกกับกระเทียมด้วยกันนะ ใช่แล้ว ละเอียดยิบเลยเห็นไหมคะ จะละเอียดจะหยาบแบบไหนก็แล้วแต่นะใครชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นค่ะอาหารไทยแต่เดิมมันไม่ได้มีสูตรหรอกว่าอะไรเท่าไหร่ ก็ทำต่อขั้นตอนต่อไปก็คือว่าจะลวกกุ้งค่ะกุ้งที่ กุ้งที่เราแช่ เบกกิ้งโซดาเมื่อกี้นี้เราจะลวกกุ้งตอนนี้ต้มน้ำก่อนนะคะ นี่ค่ะกุ้งลวกเสร็จแล้วก็จะสีประมาณนี้ขาวๆดิ้งๆยั่วๆแบบนี้อร่อยกรอบนะคะเนี่ยกินเข้าไปแล้วกรุบกรอบมาก ชิมกัน เดี๋ยวก็จะถึงขั้นตอนผัดนะคะ เอ่อ สิ่งที่ต้องใช้นะคะก็ใช้ เครื่องปรุงก็มีน้ำมันนะก็ใช้ น้ำมันรำข้าวนะคะน้ำมันรำข้าวแล้วก็ เครื่องปรุงก็จะมีซอสหอยนางรมอันนี้ขายไม่ได้เลยนะ แล้วก็รสดีค่ะอยู่ในขวดแน่รสดีนะคะ แล้วก็น้ำตาลใส่นิดหน่อย น้ำตาลใส่นิดหน่อยนะคะให้มันมีรสชาตินิดนึง แล้วก็ น้ำปลาค่ะ แค่นี้เอง อร่อยมาก นะคะ ใส่พริกกระเทียมที่เรา บดเอาไว้ค่ะ ใส่พริกกระเทียมลงไปผัดกับน้ำมันนะคะ ผัดให้ผัดนานแค่ไหน ผัดให้หอมเลยค่ะ ผัดให้ข้างบ้านด่าได้เลยค่ะ ให้กลิ่นออกมาแบบให้ฉุยๆนะคะ น้ำมันเราใส่น้อยมันก็จะแห้งๆอย่างเงี้ย ช่างมันไม่เป็นไร และชาวบ้านไม่ด่าแล้ว ครูอ้อนแหละจะด่าตัวเองละ ขั้นตอนต่อไปครูอ้อก็จะ ใส่ โอ้ย น้ำมันหอยนะคะ ใส่เลย ใส่เท่านี้เลยเห็นไหมเยอะนะ ใส่เยอะ นะคะ แล้วก็ น้ำตาลนิดนึง ติ้ง ใส่ให้หวาน สุกแล้ว อันเนี้ยถือว่า โอเคแล้ว เพราะมันสุกแล้ว เราก็จัดการเอากุ้งที่เราลวกไว้แล้วเมื่อกี้นี้นะคะ เทใส่ลงไป กลิ้ง ใส่ให้หมด ตบเฟรมนิดหน่อย แล้วเราก็ผัด เห็นไหม กุ้งมันก็ เด้งๆตึงๆขาวๆอวบๆ แล้วก็ผัดให้มัน เข้ากับเนื้อกุ้ง โอ้โหน่ากินมะ พอแล้วปิดไฟได้ ก็กุ้งเราสุกอยู่แล้วเนาะเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้เรา ลวกเอาไว้นะ สุกแล้วค่ะ ตอนนี้สุกแล้วค่ะ อร่อยแล้วค่ะ ตักข้าวรอได้เลยค่ะ อ่า แต่ครูอ้อไม่ได้กินข้าว คนคนไม่ชอบกินข้าว ครูอ้อซื้อบะหมี่มานะคะ บะหมี่เส้นใหญ่ เดี๋ยวจะลวกบะหมี่เส้นใหญ่แล้วก็เอา กุ้ง ผัดพริกสดราดไปบนบะหมี่นะคะ แล้วก็จะทานอวดทุกคน อันนี้ค่ะบะหมี่ค่ะ ครูอ้อชอบกินบะหมี่ไข่แบบเส้นขาวๆอะนะ แต่ใครชอบเหลืองๆก็เลือกเหลืองๆมาแล้วแต่นะ ชอบแบบไหนเราก็ซื้อแบบที่เราชอบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องเอาบะหมี่เนี่ย ล้าง ล้างแป้งออกในครัวก็จะมีชามใส่น้ำไปสองชาม ชามหนึ่งเอาไว้ล้างเส้นบะหมี่ นะ แล้วก็เอาไปลวก พอลวกเสร็จแล้ว เราก็เอาเส้นบะหมี่ลงมาน็อกในน้ำเย็น ก็จะเป็นสองชามแบบนี้เสมอนะคะ เส้นก็จะเหนียวนุ่มอร่อยนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวครัวก็จะเอาบะหมี่เนี่ยที่ครัวเอามา คลี่ออกจากก้อนแล้ว นะไปใส่ในน้ำนะคะ ใส่ในน้ำเพื่อที่จะเอาแป้งออก เวลาเราต้มหลายๆครั้งเนี่ย แป้งมันจะได้ไม่ไปเหนียวอยู่ในกระทะ นะ ใส่ในนี่เลยค่ะ แล้วก็ ขยี้ขยี้เลยนะ ให้เส้นมันสุก ทำไมจะต้องต้มในน้ำเดือด นะเส้นมันจะได้อร่อยไงบะหมี่จะได้อร่อยนะถ้าเราไม่ตำในน้ำเดือดมันก็ไม่อร่อย จากนั้นก็จะตักเส้นออกไปใส่ไปน็อกในน้ำเย็นนะคะ ตอนนี้เส้นลวกแล้วค่ะบะหมี่ขาวๆนะเดี๋ยวก็จะตักกุ้งราดนะคะตักกุ้งราดนี่ มาวางตรงนี้ โหเราก็เลือกกุ้งที่เราต้องการชิ้นไหนอร่อยอร่อยนี่น่ากินเลยแล้วก็ตักมาราดนี่ นะกุ้งยั่วยั่วยั่วไหม ยั่วนะ เชียงบักเอกเลย กุ้งนะพอเราไปแช่ แช่ เบกกิ้งโซดานะมันก็จะกรอบเด้งนะคะ แล้วเราก็มาราด ราดยั่วๆแบบนี้ เนี่ยจะตักเท่าไหร่ก็ได้เพราะเราทำกินเองแล้วไม่ได้ไปซื้อใครอยากกินมาเลยนะคะที่บ้านครูอ้อค่ะตอนนี้มาถ้าตอนนี้ยังทันนะคะ นี่อร่อยไหม น่ากินไหม น่าอร่อยที่สุด เชิญนะคะนี่ กุ้งผัดพริกสดบะหมี่ มาแล้ว บะหมี่ บะหมี่กุ้ง พริกสดบะหมี่กุ้งผัดพริกสดอ่ะให้ดูให้ดู นี่ มันลำบากตรงที่ว่า ต้องเอากล้องไว้บนขาตั้งกล้องแล้วก็ทำแบบนี้ไม่งั้นไม่มีคนถ่าย เฮ้ยน่ากินไหม อร่อยด้วยนะคะใครสนใจอยากจะทานบะหมี่ กุ้งผัดพริกสดเชิญที่บ้านครูอ้อได้เลยนะคะ นี่ไง นี่ บะหมี่สองก้อนเนี่ยเต็มชามเลย ความหิวนะทำให้คนหน้ามืด